นี่นะครับเป็นอันเสร็จ จะได้ยำออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับยำหมูยอน้ำปลาร้า สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับเราเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีเมนูยำมาฝากนะครับเข้ากับช่วงวันหยุดนี้เลยนะครับเป็นยำหมูยอใส่น้ำปลาร้าง่ายๆนะครับส่วนผสมก็ง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันดีกว่าครับรับรองทุกคนทำได้แน่นอนครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีหมูยอนะครับ2แท่งโจ๊กหั่นไว้หนาๆหน่อยโจ๊กชอบทานหนาๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกก่อนนะครับ น้ำปลาร้าโจ๊กใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดสำเร็จรูปนะครับฉะนั้นจะตัด พวกผงชูรสผงปรุงรสออกไปนะครับ น้ำมะนาวนะครับ น้ำเชื่อมอันนี้ก็คือง่ายๆนะครับเอาน้ำตาลไปเคี่ยวกับน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับเทคนิคก็คือถ้าไม่อยากให้เป็นปึกเป็นตะกอนนะครับก็คือไม่ต้องคนนะครับตั้งไฟอ่อนๆให้ละลายไปเลยนะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ พริก เป็นพริกจินดานะครับโจ๊กปั่นเอาไว้ถ้าใครโขลกก็ได้ เทคนิคคือถ้าไม่อยากให้พริกมันดำคล้ำนะครับก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงตอนที่เราปั่นเสร็จแล้วหรือโขลกเสร็จแล้วนะครับ มะนาวนี้โจ๊กเอาไว้ใส่ทานเป็นของแกล้มนะครับ หอมแขกนะครับแล้วก็ ผักชีฝรั่งมีเท่านี้เลยนะครับโจ๊กตั้งน้ำไว้รอแล้วเดี๋ยวเราไปลวกหมูยอก่อนดีกว่าครับ โอเคครับเราก็เอาหมูยอลงไปลวกสักครู่นะครับ คือหมูยอเนี่ยสุกมาอยู่แล้วแหละแต่ เพื่อความมั่นใจก็ลวกน้ำสักนิดนึงนะครับ น้ำร้อนเดือดๆนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้ำออกนะครับ นี่เลยจะได้มาประมาณอย่างนี้ เราพร้อมเอาไปยำแล้วครับผมเดี๋ยวเริ่มกันเลย พร้อมยำแล้วนะครับก็ยำก็ง่ายๆนะครับเริ่มจาก น้ำปลาร้านะครับ น้ำเชื่อมนะครับหรือว่าน้ำตาลเคี่ยว น้ำปลานะครับ น้ำมะนาว แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วใส่พริกลงไปได้เลยนะครับ น้ำยำเราจะน่ากินแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใส่หมูยอนะครับที่เราลวกไว้ ลงไปคลุกเคล้านะครับ ทุกทานรสจัดนะครับฉะนั้นมันจะดูแบบเผ็ด แซ่บหน่อยหนึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็ลดปริมาณของพริกลงนะครับ จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ก็ หอมแขกครับ ผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าอีกสักครู่หนึ่งนะครับ พอให้โดนน้ำยำ นี่นะครับเป็นอันเสร็จ จะได้ยำออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับยำหมูยอน้ำปลาร้า แซ่บๆเหมือนตามร้านอาหารที่เราไปชอบทานนะครับเขาก็จะใส่ สารพัดสิ่งลงไปอีกนะครับอาจจะเป็นไข่เค็มแดงที่เป็นไข่เค็มก้อนแดงๆนะครับก็จะดูสีสันน่าทานขึ้นมานะครับ ยำสูตรนี้นะครับประยุกต์กับแซลมอนก็ได้หรือว่าอาจเป็นอาหารทะเลอะไรต่างๆก็ได้นะครับเวลาเสิร์ฟก็ อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับใส่ลงไปเลย เผื่อใครที่ ชอบทานมะนาวนะครับอย่างโจ๊กเนี่ย บางทีชอบทานมะนาวที่อยู่ในยำอย่างนี้นะครับเอามาลูดๆกินเหมือนตอนเด็กน้อยอร่อยมากเดี๋ยวตักใส่จานแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เดี๋ยวชิมกันสักนิดนะครับ นี่เลย ออกเผ็ดนะครับสูตรของโจ๊กเดี๋ยวโจ๊กเขียนอัตราส่วนให้นะครับข้างล่างเช่นเคยนะครับ เผ็ด แซ่บ เป็นกับแก้มก็ได้นะครับกับข้าวก็ดีหรือว่าทานเล่นก็ได้นะครับจงชอบมากเมนูนี้ ถ้าใครที่ไม่ชอบทานแบบน้ำปลาร้านะครับก็ใช้สูตรทั่วๆไปก็ได้นะครับ ง่ายเหมือนกัน วันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้ต้องไปแล้วครับขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย